สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนิชาภารักษัตริย์นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะคะ เรื่องแสงและการมองเห็นค่ะสำหรับหัวข้อต่างๆ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ มีอยู่ 4 หัวข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ หัวข้อที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องแสงและสมบัติของแสงค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับแสง หัวข้อที่ 3 นะคะ ทัศนอุปกรณ์ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการมองเห็นและความสว่างนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันในหัวข้อแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องแสงและสมบัติของแสงนะคะ หัวข้อเนื้อหาหลักก็คือ ธรรมชาติของแสงนะคะ และการสะท้อนของแสงนั่นเองค่ะสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ว 2.3 นะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดว 2.3 ม 3/13 และตัวชี้วัดว 2.3 ม 3/14 ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีดังนี้ 1 นะคะ อธิบายกฎการสะท้อนของแสงได้ 2 นะคะ ปฏิบัติกิจกรรมกฎการสะท้อนของแสงได้ค่ะ 3 นะคะ เป็นผู้มีความตั้งใจใฝ่รู้และรอบคอบค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติกิจกรรมเนาะกันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแสงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ลองปิดประตูนะคะ ปิดหน้าต่าง ปิดไฟ และปิดม่านในชั้นเรียนหรือห้องเรียนของเรานะคะ แล้วร่วมกันสังเกตสิ่งต่างๆ รอบชั้นเรียนกันนะคะ เดี๋ยวครูให้เวลาสังเกตนะคะ ให้เวลาปฏิบัติสักครู่หนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวมาดูกระบวนการต่อไปกันนะคะสำหรับกระบวนการต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดประตูหน้าต่างนะคะ แล้วก็เปิดไฟ เปิดม่านในชั้นเรียนหรือว่าห้องเรียนของเราเนาะ แล้วร่วมกันสังเกตสิ่งต่างๆนะคะ รอบชั้นเรียนหรือห้องเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เวลาสังเกตสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขณะที่นักเรียนปิดนะคะแล้วก็เปิดประตูนะคะหน้าต่างไฟและม่านในชั้นเรียนเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นสิ่งต่างๆรอบชั้นเรียนเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรบ้างคะ ลองมาดูตัวอย่างคำตอบกันเลยเนาะนะคะจะเห็นได้ว่าระหว่างที่เราเปิดไฟนะคะหรือว่าปิดไฟปิดม่านปิดประตูเนี่ยจะเกิดความแตกต่างกันในการมองเห็นนะคะโดยเมื่อเราเปิดประตูนะคะเปิดหน้าต่างเปิดไฟและม่านในชั้นเรียนหรือห้องเรียนของเราเนี่ยเราจะสามารถนะคะสังเกตเห็นสิ่งต่างๆรอบชั้นเรียนได้ดีกว่าการปิดไฟปิดม่านนะคะนั่นเอง นักเรียนคิดว่านักเรียนสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยได้อย่างไร ถูกต้องค่ะเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะเนื่องจากการที่แสงนะคะเดินทางมาตกกระทบสิ่งนั้นแล้วสะท้อนเข้าสู่ในตาของเรานั่นเองค่ะแล้วแสงคืออะไรธรรมชาติของแสงเป็นยังไงเรามาทำความรู้จักกันนะคะ สำหรับธรรมชาติของแสงนะคะมาเริ่มดูกันเลยนะคะนักเรียนคิดว่าแสงเนี่ยมีการเคลื่อนที่อย่างไรบ้างลองสังเกตจากภาพนี้นะคะหนูจะเห็นเหมือนกับรังสีของแสงเนาะแผ่ออกมาอยู่ในลักษณะนี้นะคะลองเดากันดูนะคะว่าคำตอบจะตรงกับใจเราหรือเปล่านะคะ สำหรับการเคลื่อนที่ของแสงนะคะแสงจะมีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะหนูจะเห็นเนาะเป็นรังสีออกมานะคะในลักษณะนี้นะคะสำหรับแสงนะคะการเคลื่อนที่ของแสงเนี่ยแสงจะเคลื่อนที่ผ่านสุญญากาศนะคะหรือว่าอากาศด้วยอัตราเร็วที่สูงมากนะคะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีหรือว่า300ล้านเมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะซึ่งจะเร็วกว่าอัตราเร็วเสียงประมาณ1ล้านเท่านะคะโดยแสงเนี่ยใช้เวลาเพียง8นาทีนะคะในการเคลื่อนที่จากดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงมายังโลกของเราค่ะไวมากเลยใช่ไหมคะ แล้วทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเป็นในลักษณะใด ลองเดาคำตอบกันดูนะคะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงนะคะจะแบ่งเป็น3ลักษณะนะคะคือแสงขนานแสงลู่เข้านะคะแล้วก็แสงลู่ออกนะคะลักษณะเป็นยังไงมาลองดูประเภทรังสีของแสงเลยนะคะโดยเราสามารถเขียนเส้นตรงนะคะแทนลำแสงเนาะแล้วก็เขียนสัญลักษณ์นะคะเขียนหัวลูกศรนะคะกำกับบนเส้นตรงนั้นเพื่อบอกทิศทางของแสงนะคะเราจะเรียกเส้นตรงเหล่านี้ว่ารังสีแสงซึ่งหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันนะคะสำหรับรังสีแสงนะคะภาพด้านซ้ายมือนะคะเรียกว่ารังสีขนานนะคะเป็นการแสดงทิศทางการขนานกันของแสงนะคะส่วนภาพตรงกลางนะคะจะเป็นรังสีประเภทลู่เข้านะคะแสงลู่เข้าไปรวมกันและภาพสุดท้ายด้านขวามือนะคะคือรังสีลู่ออกนั่นเองค่ะ ลักษณะนี้เนาะนี่จะเป็นเส้นทางนะคะรังสีที่ใช้จำลองเส้นทางการเดินทางนะคะหรือว่าทิศทางของแสงนั่นเอง ต่อมานะคะนักเรียนคิดว่าถ้าแสงไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุได้เนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งใดขึ้นคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมเอ่ยว่าเวลามีวัตถุมาปิดกั้นแสงไว้นักเรียนจะเห็นอะไร เห็นอะไรไหมคะ สิ่งนั้นก็คือเงานั่นเองค่ะแล้วเงาคืออะไรมาดูคำตอบกันนะคะสำหรับการเกิดเงาของวัตถุนะคะการเกิดเงาของวัตถุเนี่ยอาจเกิดได้จากแหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดเล็กนะคะจนถือว่าเป็นจุดหรือแหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดใหญ่นะคะถ้าเราลากเส้นแทนแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปยังวัตถุนะคะเส้นตรงที่ลากจากแหล่งกำเนิดแสงผ่านขอบวัตถุไปยังฉากก็จะคิดเป็นขอบเงานะคะเราจะเรียกว่าขอบเงาแล้วก็ถ้าแหล่งกำเนิดแสงนะคะมีขนาดเล็กหรือเป็นจุดเงาที่ปรากฏนะคะก็จะเป็นเงามืดเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่เงาที่ปรากฏนะคะจะเป็นเงามืดแล้วก็เงามัวค่ะซึ่งเงาลักษณะนั้นเป็นยังไงมาลองดูภาพจำลองกันเลยนะคะ สำหรับภาพกอไก่นะคะจะแสดงภาพจำลองนะคะเมื่อแหล่งกำเนิดแสงของเราเนี่ยมีขนาดเล็กหรือเป็นจุดนะคะพอเราฉายแสงผ่านวัตถุนะคะไปที่ฉากจะพบว่าจะเกิดแค่เงามืดนะคะขึ้นบนฉากในลักษณะนี้นั่นเองค่ะนี่คือภาพนะคะของเงามืดแล้วเราลองมาสังเกตนะคะถ้าหากว่าเราให้แหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะลักษณะเงาที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรมาดูภาพนี้กันเลยค่ะ นี่คือภาพนะคะของเงาที่เกิดขึ้นนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณตรงกลางนะคะจะเกิดเงามืดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเงามัวเนาะอยู่รอบๆเงามืดอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือตัวอย่างการเกิดเงานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาทำความรู้จักกับสิ่งนี้นิดนึงนะคะคือคำว่าตัวกลางนะคะตัวกลางคืออะไรนะคะก็คือสิ่งที่แสงตกกระทบนั่นเองค่ะเป็นวัตถุที่แสงตกกระทบเนาะซึ่งจะมีการจำแนกตัวกลางนะคะไว้ตามคุณสมบัติดังนี้นะคะตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้หมดเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะเช่นแก้วอากาศน้ำเป็นต้นนะคะส่วนตัวกลางนะคะที่แสงผ่านได้บางส่วนนะคะเมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยแสงจะกระจายออกไปทุกทิศทางเลยนะคะในลักษณะนี้เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงค่ะเช่นกระดาษไขหรือว่ากระจกฝ้านั่นเองนะคะส่วนสุดท้ายนะคะตัวกลางที่แสงไม่สามารถผ่านไปได้เลยเราจะเรียกว่าเป็นวัตถุทึบแสงค่ะเช่นก้อนหินนะคะแท่งไม้หรือว่าหนังสือนั่นเองค่ะ ค่ะในตอนนี้เราก็รู้จักเกี่ยวกับธรรมชาติของแสงกันไปแล้วเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับสมบัติของแสงเชิงรังสีกันนะคะ นักเรียนลองจินตนาการตามนะคะว่าเมื่อนักเรียนส่องกระจกนะคะนักเรียนสังเกตเห็นภาพในกระจกเป็นอย่างไรบ้าง ภาพในกระจกของเราเป็นยังไงบ้างคะ ถูกต้องนะคะจะเกิดภาพสะท้อนขึ้นในกระจกนั่นเองค่ะ แล้วก็นักเรียนคิดว่าภาพที่เกิดในกระจกเนี่ยเกิดจากสมบัติใดของแสงคะ พอจะรู้จักสมบัติของแสงไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ สมบัติการสะท้อนของแสงนั่นเองค่ะ มาดูที่คำถามสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะคำถามสำคัญของเรามีอยู่ว่า การสะท้อนของแสงมีลักษณะอย่างไร แล้วกฎการสะท้อนของแสงเนี่ยกล่าวไว้ว่าอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะคะ มาดูที่กิจกรรมของเรากันเลยค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ของกิจกรรมกฎการสะท้อนของแสงนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ชุดกั้นแสง 1 ชุด 2 นะคะ กระดาษขาว 1 แผ่น 3 กระจกเงาระนาบ 1 บาน 4 ไม้โปรเทคเตอร์ 1 อัน และสุดท้ายนะคะ ไฟฉาย 1 กระบอกค่ะ มาดูกันที่วิธีทำกันนะคะสำหรับวิธีทำนะคะ 1 เลยคือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ พิจารณาวัสดุอุปกรณ์ที่กำหนดให้เมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วต่อมานะคะ เรามาร่วมกันออกแบบการทดลองนะคะ เพื่ออธิบายกฎการสะท้อนของแสง พร้อมทั้งระบุข้อมูลดังต่อไปนี้ให้ชัดเจนค่ะ โดยต้องระบุข้อมูลต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือปัญหาการทดลองนะคะ 2 สมมุติฐานของการทดลอง 3 วิธีการทดลอง และ 4 คือตารางบันทึกผลการทดลองของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราบันทึกผลแล้วนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาดูกันที่คำถามก่อนทำกิจกรรมกันเลยนะคะสำหรับปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ปัญหาของเราก็คือการสะท้อนของแสงนะคะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วสมมุติฐานของการทดลองนี้คืออะไรบ้าง มาดูสมมุติฐานตัวอย่างกันนะคะ สมมุติฐานมีอยู่ว่า 1 นะคะ เมื่อให้แสงจากชุดกั้นแสงทำมุมกับเส้นปกติแล้ว มุมตกกระทบนะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุมสะท้อน 2 นะคะ รังสีตกกระทบเส้นปกติ รังสีสะท้อนจะอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนมีวิธีการทดลองกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ คิดกันไว้หรือยังเอ่ยว่าเราจะลงมือทำกิจกรรมจากอุปกรณ์ที่กำหนดให้ยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างวิธีทำกิจกรรมกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างวิธีการทดลองนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถออกแบบวิธีการทดลองได้ตามความเหมาะสมเลยเนาะ จินตนาการได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราควรจะจัดอุปกรณ์แบบไหนลักษณะไหนนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างเฉยๆมาลองดูกันนะคะสำหรับตัวอย่างวิธีการทดลองนะคะ 1 วาดเส้นตรงบนกระดาษนะคะ เพื่อเป็นแนววางกระจกของเราแล้ววางกระดาษขาวนะคะ บนพื้นโต๊ะ จากนั้นให้วางกระจกเงาระนาบนะคะ บนเส้นตรงที่วาดนะคะ โดยวางให้กระจกตั้งฉากกับกระดาษค่ะ 2 นะคะ เราก็จะใส่แผ่นกั้นแสงนะคะ ที่มีช่องแสง 1 ช่องลงไปในชุดกั้นแสงของเรานะคะ ใช้ไฟฉายส่องผ่านชุดกั้นแสง โดยให้ลำแสงพุ่งไปยังกระจกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ดินสอนะคะ ลากเส้นตรงตามแนวลำแสงบนกระดาษนะคะ และขั้นตอนที่4เนาะเราก็จะลากเส้นตรงนะคะ ตั้งฉากกับแนวของกระจกณตำแหน่งที่ลำแสงตกกระทบบนกระดาษนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าเส้นปกตินั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนที่5นะคะ วัดมุมเนาะระหว่างเส้นปกตินะคะ กับลำแสงที่พุ่งจากไฟฉายไปยังกระจก หรือที่เราเรียกว่ามุมตกกระทบนั่นเอง และก็มุมนะคะ ระหว่างเส้นปกติกับลำแสงที่พุ่งออกจากกระจกนะคะ หรือที่เราเรียกว่ามุมสะท้อนนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่6นะคะ เราก็จะทดลองซ้ำนะคะ โดยเปลี่ยนมุมของลำแสงที่พุ่งจากไฟฉายนะคะ ไปยังกระจกกับเส้นปกติ หรือว่าเปลี่ยนมุมตกกระทบนั่นเองนะคะ และขั้นตอนที่ 7 หรือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะส่องไฟฉายผ่านชุดกั้นแสงเนาะ โดยให้แสงนะคะ ตกตั้งฉากกับกระจก หลังจากนั้นสังเกตและบันทึกผลลงในตารางค่ะ ซึ่งอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ มีตัวอย่างการจัดอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ ลองมาดูที่ภาพนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างการจัดอุปกรณ์การทดลองนะคะ เรื่องกฎการสะท้อนของแสงนั่นเองค่ะ ก็จะวางกระดาษไว้นะคะ มีกระจก มีการวาดเส้นปกตินะคะ แล้วก็ฉายลำแสงนะคะ ผ่านไฟฉายเนาะ แล้วก็ผ่านชุดกั้นแสงไป แล้วก็มีการจัดมุมต่างๆ ดังภาพเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากการทำกิจกรรมของเรา เดี๋ยวเรามาร่วมกันนะคะ แลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็อภิปรายผลการทดลองกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างบันทึกผลกิจกรรมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตารางนะคะ แสดงขนาดของมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะคะ ซึ่งครั้งที่1นะคะ จะใช้มุมตกกระทบอยู่ที่ 30 องศา พบว่ามุมสะท้อนก็เป็น 30 องศาเช่นกันค่ะ ครั้งที่2นะคะ มุมตกกระทบ 45 องศา พบว่ามุมสะท้อนก็เป็น 45 องศา แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะ เมื่อให้แสงตกตั้งฉากกับกระจกเนี่ย จะพบว่ามุมตกกระทบนะคะ คือ 0 องศา แล้วก็มุมสะท้อนของเราก็เป็น 0 องศาเช่นกันค่ะ มาลองดูตัวอย่างนะคะ เป็นแผนภาพเนาะ แสดงลักษณะนะคะของรังสีตกกระทบ แล้วก็รังสีสะท้อนนะคะ จากการทดลองนะคะ ก็จะพบว่ารังสีตกกระทบนะคะ ตกกระทบไปยังบริเวณผิวสะท้อน แล้วก็เกิดรังสีสะท้อนขึ้นนะคะ โดยมีมุมตกกระทบและมุมสะท้อนที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ข้อมูลหลังทำกิจกรรม โดยการตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันนะคะ สำหรับคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะมีอยู่ว่าเมื่อนักเรียนกำหนดขนาดของมุมตกกระทบแล้ว มุมสะท้อนมีขนาดเท่าไหร่นะคะ เป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสงหรือไม่อย่างไรนะคะ สำหรับมุมสะท้อนนะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุมตกกระทบนะคะ เป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสงค่ะ ข้อต่อมานะคะ เมื่อให้แสงจากชุดกั้นแสงนะคะ ตกกระทบตั้งฉากกับกระจกนะคะ มุมตกกระทบและมุมสะท้อนมีขนาดเท่าไร และแสงที่พุ่งออกจากกระจกมีลักษณะอย่างไรบ้าง มาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ พบว่ามุมตกกระทบนะคะ และมุมสะท้อนมีขนาดเท่ากันก็คือ0องศานะคะ แสงที่พุ่งออกจากกระจกนะคะ จะอยู่ในระนาบเดียวกันกับแสงที่พุ่งเข้าหากระจกนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ ให้เราลองเขียนแผนภาพนะคะ แสดงการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาระนาบนะคะ เมื่อมุมตกกระทบของเรามีขนาด 30 องศา เดี๋ยวให้เวลาจินตนาการตามนิดนึงเนาะ ลองวาดแผนภาพขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมๆกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูตัวอย่างคำตอบกันเลย นี่ก็คือตัวอย่างแผนภาพนะคะแสดงเส้นทางเนาะ การเคลื่อนที่ของแสงนะคะ แสดงรังสีตกกระทบ รังสีสะท้อนนะคะ บนกระจกเงาระนาบ เมื่อเราให้มุมตกกระทบของเราเนี่ยเป็น 30 องศานะคะ ก็จะพบว่ามุมสะท้อนของเราก็เป็น 30 องศาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทำกิจกรรมโดยการตอบคำถามสำคัญกันเลยนะคะ ขออนุญาตทบทวนคำถามสำคัญสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคำถามสำคัญของเรานะคะ มีว่าการสะท้อนของแสงมีลักษณะอย่างไร และอีกคำถามหนึ่งก็คือกฎการสะท้อนของแสงกล่าวไว้ว่าอย่างไรค่ะ มาสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ การสะท้อนของแสงนะคะ ที่ผิววัตถุใดๆเนี่ยจะเป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสง ซึ่งกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน และเส้นปกติจะอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ มุมตกกระทบนะคะ จะเท่ากับมุมสะท้อน ณ ตำแหน่งที่แสงตกกระทบค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมกันเลยนะคะ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎการสะท้อนของแสงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกฎการสะท้อนของแสงนะคะ ก็คือการมองเห็นวัตถุของเราเนี่ยนะคะ จะเกิดจากการที่แสงนะคะ สะท้อนจากวัตถุเข้ามาสู่ในตาเรานะคะ เมื่อแสงตกกระทบวัตถุแล้วนะคะ วัตถุจะดูดกลืนแสงไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็แสงส่วนที่เหลือนะคะ จะสะท้อนออกมา แต่สำหรับในกระจกเงานะคะ จะสะท้อนเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็การสะท้อนของแสงที่ผิววัตถุใดๆนะคะ จะเป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสงดังนี้ค่ะ กฎการสะท้อนของแสงนะคะ ข้อที่1กล่าวไว้ว่า 1 รังสีตกกระทบนะคะ รังสีสะท้อนและเส้นปกติจะอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ และกฎข้อที่2นะคะ มุมตกกระทบนะคะ เท่ากับมุมสะท้อนณตำแหน่งที่แสงตกกระทบค่ะ สำหรับการสะท้อนของแสงตามกฎการสะท้อนของแสงนะคะเรามาดูกันเกี่ยวกับภาพนี้นิดหนึ่งนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆกันนิดหนึ่งนะคะลองดูที่ภาพนะคะภาพนี้เนาะจะเป็นภาพนะคะแสดงนะคะถึงบริเวณต่างๆนะคะที่เกิดการสะท้อนขึ้นเนาะโดยให้นักเรียนสังเกตที่ภาพตรงสีฟ้าแผ่นสีฟ้านะคะจะแสดงเป็นระนาบนะคะที่เราเรียกว่าระนาบการสะท้อนนะคะ มาพิจารณารังสีทีละเส้นกันนะคะสำหรับรังสีเส้นแรกจากด้านซ้ายมือสุดนะคะเราจะนิยามว่าเป็นรังสีตกกระทบค่ะคือรังสีที่แสงนะคะมีทิศเข้าหากระจกนะคะตัวที่วางอยู่บนพื้นหรือสีเทาๆก็คือกระจกเนาะนะคะพุ่งเข้ามานะคะหลังจากนั้นนะคะหนูดูที่ปลายต่อจากนั้นนะคะพอไปตกกระทบนะคะณมุมณบริเวณจุด P นะคะตำแหน่ง P หนูก็จะเห็นว่ามีรังสีอีกเส้นหนึ่งพุ่งออกมานะคะนั่นก็คือรังสีสะท้อนค่ะเป็นรังสีที่มีทิศออกจากกระจกออกมาเนาะแล้วก็จะมีเส้นนะคะตรงกลางนะคะที่แบ่งระหว่างรังสีทั้งสองนะคะเราเรียกว่าเส้นปกตินะคะเป็นเส้นสมมุติที่ลากตั้งฉากกับผิวสะท้อนเนาะณจุดที่แสงตกกระทบนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อมานะคะจะนิยามมุมนะคะที่ระหว่างรังสีตกกระทบกับเส้นปกตินะคะเราจะเรียกว่าเป็นมุมตกกระทบเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะบริเวณนะคะมุมระหว่างรังสีสะท้อนกับเส้นปกติเนี่ยเราจะนิยามว่าเป็นมุมสะท้อนนั่นเองค่ะซึ่งในภาพนี้นักเรียนก็จะเห็นได้ว่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณานะคะการสะท้อนของแสงในบริเวณที่ผิวขรุขระนะคะเดี๋ยวลองดูภาพนี้เนาะนะคะถ้าเราพิจารณาในบริเวณเล็กๆนะคะหรือในภาพกอไก่เนี่ยพบว่าผิวขรุขระนะคะจะประกอบด้วยผิวเรียบอยู่จำนวนมากถูกไหมคะมุมระหว่างผิวเหล่านั้นเนี่ยมีค่าต่างๆกันนะคะถ้าให้แสงตกกระทบผิวขรุขระนะคะมุมตกกระทบนะคะจะยังคงมีขนาดเท่ากับมุมสะท้อนนะคะณตำแหน่งที่แสงตกกระทบนะคะทำให้รังสีสะท้อนมีทิศทางที่แตกต่างกันดังภาพค่ะก็จะเห็นว่าภาพกอไก่นะคะเป็นการขรุขระเล็กน้อยเนาะก็จะเห็นว่ามีมุมไม่ว่าจะอยู่บริเวณไหนอะจะผิวเรียบผิวขรุขระมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนก็เท่ากันเสมอนะคะแล้วก็ภาพขอไข่นะคะก็จะเห็นว่าทิศทางนะคะการสะท้อนของแสงมีทิศทางที่ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมุมตกกระทบและมุมสะท้อนยังคงเท่ากันค่ะ ต่อมานะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันอย่างรวมพลังวางแผนออกแบบและเขียนแผนภาพกฎการสะท้อนของแสงจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะโดยเราจะมีเกณฑ์ในการประเมินแผนภาพของเราดังนี้นะคะสำหรับเกณฑ์ในการประเมินนะคะการเขียนจัดกระทำและนำเสนอแผนภาพถ้าอยากได้คะแนนนะคะในระดับคุณภาพเต็ม4ไปเลยนะคะเขียนแผนภาพออกมานะคะให้สัมพันธ์กันและถูกต้องตามหัวข้อเรื่องที่กำหนดนะคะจัดกระทำแผนภาพอย่างเป็นระบบและนำเสนอด้วยแบบที่ชัดเจนถูกต้องครอบคลุมนะคะและมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันนะคะสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในบทเรียนนี้กันนะคะเราจะพบว่าเมื่อแสงนะคะตกกระทบวัตถุจะเกิดการสะท้อนนะคะโดยจะเป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสงนะคะโดยรังสีตกกระทบนะคะเส้นแนวฉากเนี่ย รังสีสะท้อนนะคะจะอยู่ในระนาบเดียวกันและมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามานำเสนอนะคะแผนภาพกฎการสะท้อนของแสงนะคะจากนั้นร่วมกันอภิปรายจุดเด่นจุดต้องแก้ไขในแต่ละกลุ่มเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรานำความเข้าใจของเราเนี่ยไปอธิบายนะคะให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจฟังเกี่ยวกับกฎการสะท้อนของแสงค่ะ แล้วก็ร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่นนะคะจัดแสดงผ่านสื่อออนไลน์หรือ Facebook กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนนักเรียนชั้นอื่นๆนะคะและเพื่อใช้เป็นสื่อการสอนต่อไปค่ะ แล้วก็ทั้งหมดที่เรียนมาในวันนี้นะคะนักเรียนมาร่วมกันตรวจสอบประเมินขั้นตอนต่างๆที่เรียนมานะคะว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้างมีความสงสัยมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใดให้ระบุมาได้เลยนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เกี่ยวกับธรรมชาติของแสงนะคะแล้วก็สมบัติการสะท้อนของแสงนั่นเองค่ะตอนนี้เราก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าภาพที่เกิดในกระจกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะส่วนสำหรับเรื่องในครั้งหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ